ทำไมวางลงไม่เอา
เตรียมตกมา
เทียมตกไหนมา
สบายมากเลย
หาหันมาดิเนี่ยน่ะ
ถ้าไม่ไปเองอะ
หันมาดูก่อนนี่น่ะ
ไม่กระโดดไปหนูอะ
หันมาดูก่อนนี่น่ะ เออ มากินอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
มันเปิดตรงนี้กินเนี่ยมด เนี่ยตรงนี้เนี่ย เนี่ยบนนี่ นั่งกินตรงนี้ดิ เอาก้อนออกมา
ไปไหมเนี่ยมังกร
ไป
ไปอาบน้ำแล้วเขามารับ
มาเดี๋ยว
ต่อยเลยมันจะไปอยู่นู่นละ เอาให้ไปอยู่กับตาแล้วนะพี่โบ
อยู่ตา
เออเขาจะไปอยู่ตึกกับตาเขาแล้วนะเขาจะร้องเดี๋ยวตามารับตอนคืน
ใครเนี่ยมังกรเสื้อชมพูเนี่ย
ฮะ
ใครเนี่ย ชื่ออะไร คนบ้าเปล่า
ไม่ใช่ เพื่อนลุงบู
เพื่อนลุงบู ใช่ ก็เลยไม่รู้จักหลานอะ หลานมังกรบอกเพื่อนลุงบูเลยดูดิ ลุงมดเนี่ย
เอาจำไม่ได้อะอยู่นี่สิบปีแล้ว
เออ ฮะ
อยู่นี่แล้วอะ
เออจำไม่ได้สิบปีแล้วเนาะ อืม
ที่ที่นู่นแจกเท่าไหร่